วันนี้หมอจะมาพูดถึง ห้า วิธีการลดเค็มของอาหารรสเค็มค่ะ เรียนรู้เรื่องไตกับหมอไตทางช anel นี้นะคะ หมอไตให้คำตอบโดยแพทย์หญิงกัญญมลค่ะ ในอาหารรสเค็มนะคะ เราก็รู้กันอยู่แล้วค่ะว่าโดยส่วนใหญ่ก็จะมีเกลือแร่โซเดียมเป็นส่วนประกอบ ซึ่งเราก็ควรที่จะทานโซเดียมในปริมาณที่จำกัดต่อวันนะคะ แต่ว่าเนื่องจากว่าอาหารรสเค็มค่ะ ก็เป็นอาหารที่ชูรสใช่ไหมคะ เป็นอาหารที่ ใส่ไปในอาหารแบบไหนก็จะทำให้มีรสชาติที่อร่อยมากขึ้นนะคะ ดังนั้นวันนี้หมอก็เลยจะมาเล่าให้ฟังว่า เราจะมีเทคนิคดีๆในในการที่เราจะควบคุมปริมาณโซเดียมต่อวันของเราอย่างไรบ้างค่ะ ข้อแรกนะคะ เราก็ควรจะเลือกอาหารที่ไม่เค็มหรือว่าสั่งเมนูที่ไม่เค็มนะคะ พอมาข้อแรกก็จะเอ๊ะเราไม่เค็มยังไง ก็โดยส่วนใหญ่นะคะ หมอเคยเจอคนไข้นะคะ ถามว่าทานอะไร ทานอาหารรสเค็มหรือเปล่านะคะ คุณยายก็ตอบว่าไม่เค็มหรอกคุณหมอ แล้วพอหมอถามว่าทานอะไร ก็ตอบว่ากินปลาเค็ม กินไข่เค็ม มีตอบอย่างนี้จริงๆนะคะ โดยที่คนไข้ก็จะเข้าใจว่าอ๋อกินปลาเค็มคุณหมอ แต่ไม่เค็มนะ กินไข่เค็มครับ แต่ว่าไม่เค็มครับ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งในความจริงแล้วนะคะ ในเมนูอาหารใดก็ตามที่มีคำว่าเค็มนะคะ อันนั้นเขาใส่โซเดียมอยู่แล้วนะคะ ก็อย่างเช่นทานไข่เค็มอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะคือจะเค็มนะคะ หรือว่าปลาเค็มค่ะ ก็ต้องเค็มอยู่แล้วนะคะ ถึงจะเค็มน้อยเนี่ยก็จะเค็มมากกว่าปกตินะคะ ดังนั้นถ้าเกิดจะเลือกทานไข่เค็มค่ะ เราก็ไปทานเมนูอื่นนะคะ เช่นทานเป็นไข่ต้ม รวมถึงอันนี้คือเมนูที่เราจะสั่งใช่ไหมคะ ถ้าเกิดว่า เราไปตามร้านอาหารค่ะ หลังจากเราสั่งอาหารเราก็เลือกเมนูที่ไม่เค็มนะคะ จะเป็นเมนูอะไรก็ว่ากันไปนะคะ หลังจากสั่งทุกรอบนะคะ ถ้าเกิดทำติดเป็นนิสัยค่ะในเมนูไหนที่ไม่ได้เป็นอาหารที่ปรุงสำเร็จรูปเป็นถาดๆมาแล้วนะคะ สามารถที่จะปรุงของเราเดี่ยวๆอะค่ะ แนะนำเพิ่มเติมก็คือบอกเขาไปเลยนะคะว่าขอเป็น ไม่เค็มนะคะ หรือว่าเค็มน้อยที่สุดค่ะ ข้อต่อไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทานอาหารที่บ้าน หรือว่าการที่เราไปทานอาหารนอกบ้านแล้วเขายกมาเสิร์ฟแล้วค่ะ ก็ไม่ควรจะปรุงเพิ่มนะคะหรือว่าบางท่านค่ะ ถ้าเกิดว่า ไม่แน่ใจนะคะ กลัวว่าจะทานไม่ได้ก็แนะนำว่าให้ชิมก่อนปรุงนะคะ ถ้าเกิดว่าชิมแล้วค่ะ อาหารจานนั้นนะคะ ทานได้นะคะ ไม่ ไม่ได้ถึงกับจืดสนิทจนทานไม่ได้เลย หมอก็แนะนำว่าค่อยๆปรับลิ้นนะคะ ก็พยายามทานก่อนค่ะ แต่สมมุติว่าถ้าเกิดว่าเขาปรุงมาให้ค่ะ จืดเกินไปสำหรับเรานะคะ โดยทั่วไปถ้าเกิดเราเคยเติมน้ำปลาหรือว่าเติมเกลือปริมาณเท่าไหร่ค่ะ ก็ควรจะค่อยๆลดลงนะคะ อย่างเช่นเคยเติมหนึ่งช้อนก็อาจจะค่อยๆลดมาเป็นครึ่งช้อนอย่างนี้เป็นต้นนะคะ แล้วก็ค่อยๆเติมนะคะ ถ้าเกิดว่าเติม แล้วนะคะ แล้วก็ชิมก่อนนะคะ ไม่ใช่ว่าเราเคยชินกับการเติมสองช้อนแล้วก็สองช้อนไปเลยอย่างนี้นะคะ รวมทั้งถ้าเกิดว่า เราทานอาหารที่บ้านค่ะ ในโต๊ะอาหารของที่บ้านนะคะ ก็แนะนำว่าควรจะ บนโต๊ะนะคะ ก็ไม่ควรจะมีซอส มีน้ำปลา หรือว่ามีซีอิ๊ววางอยู่บนโต๊ะนะคะ การที่มีเครื่องปรุงเหล่านี้นะคะ วางอยู่บนโต๊ะก็จะทำให้พอเวลาเราเห็นทีไรก็อยากจะหยิบมาเติมทุกทีนะคะ ข้อต่อไปก็คือไม่ทานน้ำซุปน้ำแกงต่างๆนะคะ อย่างเช่นว่าถ้าเกิดว่าเราสั่งก๋วยเตี๋ยวมาชามนึงหรือว่าบะหมี่มาชามนึงค่ะ ก็ควรจะ ทานเฉพาะตรงที่เป็นเนื้อนะคะ ตรงน้ำซุปน้ำแกงนะคะ จะมีปริมาณโซเดียม สูงนะคะ เราก็ควรจะพยายามเลี่ยงนะคะ ตักทานเฉพาะตรงที่เป็นเนื้อเท่านั้นค่ะ รวมทั้งถ้าเกิดมีน้ำซุปนะคะ ในน้ำซุปอะค่ะ ก็จะมี ส่วนที่เป็นน้ำกับส่วนที่เป็นเนื้อนะคะ ก็ควรจะช้อนทานเออตรงที่เป็นเนื้อเท่านั้นนะคะ ตรงที่เป็นน้ำก็พยายามเลี่ยงไม่ต้องทานนะคะ รวมทั้งในท่านใดนะคะ บางคนอาจจะทานบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะคะ ทำทานเองอย่างนี้เป็นต้นค่ะ ในตัวบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปค่ะ ก็จะมีโซเดียมเยอะอยู่แล้วนะคะ รวมทั้งถ้าเกิดว่าเรา ทำบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเป็นไปได้นะคะ ก็คือ ลวกทิ้งไปก่อนนะคะ ให้โซเดียมออกไปก่อนทีนึงนะคะ หลังจากนั้นพอทานก็เลือกทานแต่แต่เนื้ออีกเช่นกันนะคะ ก็คือพยายาม ไม่ทานตรงที่เป็นส่วนที่มันเป็นน้ำอะค่ะ ท่านใดนะคะ ที่คิดว่าโอ้ทำอย่างนี้แล้วชีวิตจะมีรสชาติยังไงนะคะ หมอก็แนะนำว่าก็ลองเปลี่ยนจาก ลิ้นที่ชินกับโซเดียม ลิ้นที่ชินกับความเค็มค่ะ มาเปลี่ยนเป็นรสชาติอื่นนะคะ เช่น รสชาติเปรี้ยวนะคะ อันนี้ทานได้นะคะ เช่นใส่มะนาว เผ็ดนะคะ อันนี้ทานได้นะคะ ไม่มีผลกับไต แต่ว่าถ้าเกิดเผ็ดเกินไปนะคะ ระคายกระเพาะอันนี้จะมีผลกับเรื่องของกระเพาะอาหารอักเสบได้นะคะ ดังนั้น เลือกทานที่เป็นอาหารที่เป็นรสค่อนข้างจะไม่ใช่รสจัดอะค่ะ ก็จะดีที่สุดนะคะ รวมทั้งสมุนไพรต่างๆนะคะ จะเป็นขิงข่านะคะ มะนาวตะไคร้ใบมะกรูด อันนี้สามารถใส่เพื่อเพิ่มรสชาติของอาหารได้ค่ะ สุดท้ายก็คือการที่สลับเมนูนะคะ การที่ใครจะมาทานอาหารเดิมๆนะคะ แล้วก็จืดสนิทอย่างนี้ก็ไม่ไหวใช่ไหมคะ ก็พยายามสลับเมนูนะคะ แล้วก็ค่อยๆปรับเปลี่ยนไปนะคะ ไม่ได้จำเป็นว่าสมมติวันนี้เราเคยทานอาหารที่เค็มจัดอะค่ะ ลิ้นเราจะชินกับอาหารแบบนั้นนะคะ ดังนั้นสมมุติว่าเราทานอาหารโซเดียมหมอ สมมุติว่าเป็น แต้มเป็นสิบอย่างเงี้ยค่ะ แล้วอยู่ๆเราจะลดเป็นศูนย์ไปเลยนะคะ ชีวิตก็จะขาดรสชาติไปเลยนะคะ อุตส่าห์ทำเพื่อวันข้างหน้าอีกกี่ปีก็ไม่รู้นะคะ ห้าปี สิบปี ยี่สิบปีข้างหน้านะคะ แต่วันนี้แบบไม่มีรสชาติเลย อันนี้ก็คงจะไม่ไหวใช่ไหมคะ ก็จาก จากสิบอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะลดลงเป็นห้าก่อนอย่างนี้เป็นต้นนะคะ อย่างที่หมอเล่าให้ฟังว่าอย่างน้ำปลาอย่างเกลืออย่างเงี้ยค่ะ ก็คือพยายามค่อยๆเปลี่ยนมาเรื่อยๆนะคะ สำหรับท่านใดที่ยังเปลี่ยนไม่ได้จริงๆนะคะ หมอก็ยังแนะนำว่าถ้าเกิดโดยส่วนใหญ่อะค่ะ อาหารที่ ไม่ค่อยดีต่อสุขภาพนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารโซเดียมสูง อาหารไขมัน หรืออาหารอะไรก็ตามค่ะ สิ่งที่ได้เพิ่มมาก็คือความอร่อยใช่ไหมคะ ดังนั้นการที่อยู่ๆเราจะแบบหักดิบทีเดียวไม่ทานเลย ก็คงจะเป็น ความรู้สึกที่ไม่ค่อยดีนักนะคะ ดังนั้นบางคนเขาก็จะใช้สูตรนี้นะคะ เช่นสมมติสัปดาห์หนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ ห้าวันเราก็ทานอาหารสุขภาพไปก่อนนะคะ ก็ทานไปแล้วเราก็เซตของเราไว้สองวัน สองวันนี้เป็นวันเมนูอร่อยของเราค่ะ ก็อาจจะ ทานอาหารที่ตามใจปากได้สักสองวันอย่างนี้เป็นต้นนะคะ แต่หมอก็ยังคิดว่าการที่เราค่อยๆปรับปรับไปเรื่อยๆอะค่ะ ทีละนิดทีละนิดนะคะ สุดท้ายถ้าเกิดว่าลิ้นเราค่ะชินกับอาหารที่เป็นอาหารที่รสไม่เค็มนะคะ แล้วพอเราจะกลับมาทานอาหารที่เค็มเท่าๆเดิมอะค่ะ ลิ้นเราก็จะรับรู้รสแล้วว่าอันนี้คือเค็มมากเกินไปนะคะ ก็คือ การที่เราชินกับอาหารแบบไหน การที่เราชินกับทำ พฤติกรรมแบบไหน เราก็จะชินแบบเดิมๆนะคะ ดังนั้นการที่เราจะมาปรับให้เป็นลิ้นที่ชินกับการรู้รสโซเดียมที่น้อยลงอะค่ะ มันก็ต้องใช้เวลาเช่นกันนะคะ หมอก็คิดว่าเป็นเรื่องยากนะคะสำหรับการที่ว่าใครจะอยู่เปลี่ยนทันทีทันใดนะคะ แม้กระทั่งตัวเองก็เหมือนกันนะคะ อย่างเป็นหมอเองนะคะ มาแนะนำคนไข้อย่างเงี้ยค่ะ ถามว่าทำได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่า อันนี้ขออนุญาตตอบให้เลยนะคะ ไม่ได้ทำได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ หมอก็ฝึกเช่นกันนะคะ แต่อย่างน้อยการที่เรามีความรู้ในการที่จะดูแลตัวเองนะคะ เรารู้อยู่แล้วว่าอาหารกลุ่มนี้แม้ว่าเป็นอาหารที่อร่อยนะคะ แต่เป็นอาหารเมนูที่ไม่ดีต่อสุขภาพเราค่ะ สมมติวันนี้เราทานเยอะ ช่วงนี้เราทานเยอะใช่ไหมคะ เราก็ต้องเอ่อกลับตัวให้ทานใช่ไหมคะ ก็ต้องมาชดเชยนะคะ ช่วงนี้ก็ต้องพยายามทานอาหารที่เป็นเมนูสุขภาพให้ได้มากที่สุดนะคะ และสำหรับวันนี้ค่ะหมอจะจบวิดีโอไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ท่านใดที่ต้องการทราบความรู้เพิ่มเติมนะคะ หมอจะทำ playlist นะคะ ไปกดดูในช่องหมอไตให้คำตอบนะคะ แล้วก็กดเข้าไปตรง playlist นะคะ จะมีแยกหมวดหมู่หัวข้อที่เหมาะสมสำหรับผู้ป่วยแต่ละท่าน หรือว่าคนทั่วไปที่ไม่ได้เป็นโรคไต แล้วก็อยากจะมีความรู้เพิ่มเติมนะคะ เรียนรู้เพื่อที่จะป้องกันตัวเองจากโรคไตค่ะ และสำหรับท่านใดที่คิดว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์นะคะ ฝากช่วยกด subscribe นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดตรงกระดิ่งข้างๆนะคะ มีวิดีโอใหม่จะได้แจ้งเตือนค่ะ เรียนรู้เรื่องไตกับหมอไต หมอไตให้คำตอบโดยแพทย์หญิงกัญญมล สวัสดีค่ะ